ในปี สองพันแปด ในระหว่างการทดสอบเดินเรือดำน้ำนิวเคลียร์ เค หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เนปรา ในทะเลญี่ปุ่น ระบบดับเพลิงถูกกระตุ้นอย่างผิดพลาด ก๊าซพิษถูกปล่อยเข้าไปในห้องโดยสาร ทำให้วิศวกรและลูกเรือกว่า ยี่สิบ คนเสียชีวิต นี่คือโศกนาฏกรรมที่ตอกย้ำถึงปัญหารากลึกในกองทัพเรือรัสเซีย แต่รากฐานของปัญหานั้นมันเริ่มขึ้นเมื่อ ห้าสิบ ปีก่อน ในช่วงที่โลกถูกแบ่งออกเป็นสองขั้วอำนาจ ย้อนกลับไปในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ คือจุดเปลี่ยนของโลกใต้น้ำ สหรัฐอเมริกาเนี่ยเปิดตัวเรือดำน้ำนิวเคลียร์ลำแรกของโลก ยู เอส เอส Nautilus บอกเลยว่าเรือลำน้ำนิวเคลียร์ลำนี้พิเศษมาก สิ่งที่มันแตกต่างก็คือมันไม่ได้ใช้น้ำมันดีเซลไฟฟ้าแบบเรือดำน้ำทั่วไป แต่มันคือเรือดำน้ำที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่ให้พลังงานเกือบจะไม่จำกัด ทันใดนั้นเองเรือดำน้ำก็ไม่จำเป็นจะต้องขึ้นโผล่สู่ผิวน้ำเพื่อเติมอากาศหรือว่าพลังงานอีกต่อไปแล้ว มันสามารถอยู่ใต้น้ำได้อย่างไม่จำกัดเวลา ซึ่งมันอาจจะอยู่ใต้น้ำได้นานถึงหลายสัปดาห์ หรืออาจจะหลายเดือน มันคือภัยคุกคามที่สมบูรณ์แบบต่อความมั่นคงของสหภาพโซเวียต และจุดประกายให้เกิดการแข่งขันใต้น้ำที่บ้าคลั่งที่สุดในประวัติศาสตร์ เช่นเดียวกับการแข่งขันอวกาศ อันนี้ก็โหดไม่แพ้กัน ผู้นำโซเวียตเนี่ยตอบสนองในการประกาศว่าพวกเขาจะตามไม่ทันอย่างรวดเร็ว ในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ โซเวียตได้พัฒนาเรือดำน้ำนิวเคลียร์รุ่นแรกของตัวเอง ซึ่งก็คือเรือดำน้ำชั้นโนเวมเบอร์ ในโปรเจกต์ หกร้อยยี่สิบสอง คิด โครงการนี้ไม่ใช่โครงการทางทหาร แต่มันคือวาระแห่งชาติเลย ที่เกี่ยวข้องกับองค์กรออกแบบและสถาบันวิจัยทั่วโซเวียตกว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า แห่ง แม้ว่าเรือดำน้ำยุคแรกๆของโซเวียตอย่างชั้นโนเวมเบอร์จะมีชื่อเสียงเรื่องความเสียงดังและปัญหาด้านเทคนิค แต่พวกเขาก็ยังสามารถพัฒนามันได้อย่างต่อเนื่อง พวกเขาพัฒนาเรือดำน้ำนิวเคลียร์เป็นของตัวเองเนี่ยยาวนานกว่า สามสิบ ปี ในที่สุดโซเวียตก็มีกองเรือดำน้ำนิวเคลียร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ การแข่งขันไม่ใช่มีเพียงแค่ปริมาณ แต่ยังต้องมีคุณภาพด้วย เรือดำน้ำโซเวียตถูกออกแบบมาเพื่อขู่ขวัญและไล่ล่าเป้าหมายที่มีมูลค่าสูงของนาโต้ ในมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ไพศาล หากว่าเหตุการณ์ใดที่จะแสดงให้เห็นถึงความรุกคืบที่น่ากลัว ในสงครามใต้น้ำ ก็คือปฏิบัติการที่ชื่อว่าอัลทรีนาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เรือดำน้ำ Victor Three Class ห้า ลำของโซเวียตที่ถูกนับว่าเป็นเรือที่ทันสมัยและเงียบมากๆ ได้รับมอบหมายภารกิจลับ ลอบติดตามเรือดำน้ำขีปนาวุธชั้นโอไฮโอคลาสของสหรัฐอเมริกา เรือดำน้ำ Victor ทรี Class เนี่ยติดตามเรือ Ohio Class ของสหรัฐไปได้ใกล้ถึงฐานทัพเรือนอร์ฟอล์กรัฐเวอร์จิเนีย ซึ่งถือว่าเป็นหน้าบ้านของสหรัฐอเมริกา โดยที่ไม่ถูกตรวจจับเจอ เป็นอะไรที่โซเวียตภาคภูมิใจและอยากจะขิงมากๆ และยังเป็นการส่งสารที่ชัดเจนไปยังวอชิงตันว่า ไม่มีที่ใดในมหาสมุทรที่ปลอดภัยอีกต่อไป ตราบใดที่โซเวียตยังคงเป็นผู้เล่นหลักในสงครามใต้น้ำ แต่ว่าเหมือนจะเก่งแต่สุดท้ายก็ไปไม่รอด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด อย่างที่เรารู้กัน สหภาพโซเวียตล่มสลาย แต่กระจายออกเป็นเสี่ยงๆพร้อมกับเศรษฐกิจที่พังทลาย เศรษฐกิจแบบสังคมนิยมที่เคยค้ำจุน โครงการของทางทหารที่ใหญ่ที่สุดในโลก ก็แหลกเหลวไม่มีชิ้นดี สิ่งที่หลงเหลือให้กับสหพันธรัฐรัสเซียก็คือกองเรือที่ยังเหลืออยู่จากยุคโซเวียต แต่ทว่ามันขาดแคลนเชื้อเพลิงและเงินทุนในการวิจัยต่ออย่างรุนแรง ท่ามกลางวิกฤตกองทัพเรือรัสเซียต้องสูญเสียเรือและฐานทัพไปยังสาธารณรัฐใหม่ที่เพิ่งก่อตั้งขึ้น พวกเขาไม่มีเงินพอที่จะจ่ายค่าไฟให้โรงต่อเรือ ไม่มีเงินพอที่จะบำรุงรักษาเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่ถูกจอดทิ้งไว้เป็นเพียงแค่ระเบิดเวลาทางสิ่งแวดล้อม แต่ด้วยความภาคภูมิใจที่ยังหลงเหลืออยู่ในกองเรือ สิ่งที่ฝังรากลึกมาจากสงครามเย็น รัสเซียยังคงยืนยันหนักแน่นว่า พวกเขาต้องการที่จะผลิตเรือดำน้ำนิวเคลียร์ต่อไป แม้ว่าเศรษฐกิจจะย่ำแย่แค่ไหนก็ตาม และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นที่นำไปสู่โศกนาฏกรรมด้วย เมื่อเงินทุนและแรงงานลดลง ความจำเป็นในการเร่งรัดก่อสร้าง และการลดต้นทุนก็เข้ามากัดกร่อนคุณภาพ มีรายงานว่าคนงานได้ออกมาเตือนถึงปัญหาคุณภาพโลหะที่ต่ำกว่ามาตรฐาน รอยเชื่อมบกพร่อง และการติดตั้งอุปกรณ์ที่เร่งรัดเกินไป ซึ่งมันคือการตัดมุมตัดเฉือนในทุกขั้นตอนของกระบวนการ ผลิตภัณฑ์ที่ออกมาในช่วงเวลานี้ คือเรือดำน้ำชั้นนำที่ควรจะเป็นความภาคภูมิใจของรัสเซีย แต่กลับมีข้อบกพร่องที่ซ่อนเร้นที่รัสเซียเนี่ยไม่กล้าจะบอกต่อนานาชาติ โศกนาฏกรรมเคิร์สปี สองพัน เรือดำน้ำ เค หนึ่งสี่หนึ่ง เคิร์ส คือเรือดำน้ำที่รัสเซียภาคภูมิใจ เป็นเรือดำน้ำชั้นออสการ์ทูที่ถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจที่สำคัญที่สุดในยุคสงครามเย็น คือการต่อกรกับเรือบรรทุกเครื่องบินสหรัฐอเมริกา เรือลำนี้ถูกติดตั้งขีปนาวุธร่อนต่อต้านเรือรบขนาดยักษ์ แต่เช่นเดียวกับกองทัพเรือทั้งหมดของรัสเซีย หลังจากที่โซเวียตล่มสลาย เรือเคิร์สเนี่ยถูกทิ้งร้างเนื่องจากขาดแคลนงบประมาณในหลายๆด้าน ในช่วงที่วิกฤตเศรษฐกิจ ในช่วงหลังโซเวียตล่มสลาย เรือดำน้ำเคิร์สที่เคยเป็นความภาคภูมิใจ กลับอยู่ในช่วงเวลาที่ตกต่ำที่สุด เนื่องจากขาดการดูแลที่ถูกต้องและเอาใจใส่ จนถึงวันที่ สิบสอง สิงหาคมปี สองพัน ระหว่างการฝึกซ้อมทางยุทธวิธี Summer X ในทะเลบาเรนส์ เรือดำน้ำเคิร์สกำลังเตรียมตัวยิงตอร์ปิโดเพื่อฝึกซ้อม แต่ในเวลาประมาณเกือบเที่ยงตามเวลาท้องถิ่นที่รายงานมา สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็เกิดขึ้น ตอร์ปิโดที่บรรทุกอยู่ภายในเกิดระเบิดขึ้น สาเหตุมาจากการรั่วไหลของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ซึ่งเป็นสารเคมีที่ใช้ในการขับเคลื่อนขีปนาวุธ การระเบิดครั้งแรกทำให้การระเบิดครั้งที่สองตามมาในอีกสองนาที การระเบิดนั้นรุนแรงมาก รุนแรงจนถูกบันทึกโดยสถานีวัดแผ่นดินไหวในนอร์เวย์ว่ามีความแรงเทียบเท่ากับ หนึ่งจุดห้า และ สี่จุดสอง ริกเตอร์ แรงระเบิดทำให้ส่วนหัวเรือและห้องตอร์ปิโดทั้งหมด เกิดความเสียหายอย่างรุนแรงแบบไม่มีชิ้นดี เรือดำน้ำความยาว หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เมตร จมลงสู่ก้นทะเลทันทีพร้อมกับลูกเรืออีก หนึ่งร้อยยี่สิบ คน แต่เมื่อเรือดำน้ำมันระเบิดเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนจะตายทันทีนะ มีลูกเรือ ยี่สิบสาม คนที่รอดชีวิตจากการระเบิด และหนีไปรวมตัวกันที่ช่องเก้า ซึ่งเป็นส่วนท้ายของเรือดำน้ำ เรือดำน้ำเนี่ยนึกภาพตามนะ มันจมอยู่ก้นทะเลแล้ว แต่ยังมีลูกเรือที่ยังรอดชีวิตและยังถูกขังอยู่ในส่วนท้ายเรือ เพราะฉะนั้นคราวนี้ภารกิจกู้ภัยจึงเริ่มต้นขึ้น รัสเซียเนี่ยใช้เวลาถึงสองวันเต็มในการรับรู้ถึงขอบเขตภัยพิบัติ แต่สิ่งที่เลวร้ายที่สุดก็คือ รัฐบาลรัสเซียปฏิเสธความช่วยเหลือจากนานาชาติ ทั้งอังกฤษและนอร์เวย์ที่จะยื่นมือเข้ามาช่วย โดยอ้างว่าพวกเขาสามารถกู้ภัยได้เองไม่ต้องเข้ามายุ่ง แต่เมื่อปฏิบัติการกู้ภัยเริ่มต้นขึ้น อุปกรณ์และยานพาหนะใต้น้ำที่รัสเซียมี มันล้าสมัยและใช้งานไม่ได้เลย ก็อย่างที่บอกมันเป็นของตกยุคมาจากโซเวียต ในขณะที่รัสเซียก็ไม่มีเงินพอที่จะเอามาพัฒนาอะไรแบบนี้ ทำให้การกู้ภัยเนี่ยเป็นไปได้อย่างตะกุกตะกัก จนอาจจะเรียกได้ว่ามันเป็นไปไม่ได้เลย ลูกเรือ ยี่สิบสาม คนที่ถูกขังอยู่ในช่องเก้า จมอยู่กับเรือดำน้ำที่ใช้การไม่ได้ อยู่ใต้ท้องทะเล อยู่ในความมืดและน้ำที่เย็นจัด กำลังจะเสียชีวิตลงช้าๆ แบตเตอรี่สำรองของเรือดำน้ำกำลังจะระเบิด และกำลังจะเกิดเพลิงไหม้อย่างรุนแรง เนื่องจากแบตเตอรี่เนี่ยมันทำปฏิกิริยากับน้ำทะเล ทำให้แบตสำรองเนี่ยเริ่มเกิดเพลิงไหม้ และสุดท้ายแล้วตัวของนักบินก็ขาดออกซิเจน ตายกันหมดเลย ยี่สิบสาม คน ช่วยใครไม่ได้สักคนเดียว รัฐบาลรัสเซียภายใต้การนำของวลาดิเมียร์ปูติน ที่เพิ่งเข้ามารับตำแหน่งใหม่ๆเลยช่วงเวลานั้น ก็พยายามที่จะปิดบังความจริง โดยอ้างว่ามันไม่มีมูลความจริงเลยว่าตอร์ปิโดมันจะระเบิดได้ยังไงในเรือของเรา มันต้องไปชนกับเรือดำน้ำต่างชาติแน่ๆ ซึ่งสร้างความไม่พอใจอย่างรุนแรงให้กับครอบครัวของเหยื่อและสาธารณชน แต่เขาอยู่ในรัสเซียจะไปโวยวายอะไรได้ ในที่สุดปูตินก็ต้องออกมายอมรับความผิดพลาด นำไปสู่การไล่เจ้าหน้าที่ระดับสูงในกองทัพออกไป พร้อมกับปูตินเนี่ยก็ยอมรับที่จะเข้าร่วมการฝึกกับนาโต้เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ด้านความปลอดภัยใต้ทะเล โดยสรุปแล้วโศกนาฏกรรมเคิร์สคือราคาที่รัสเซียต้องจ่ายสำหรับความหยิ่งผยองและการขาดบำรุงรักษาในยุควิกฤต มันคือคำเตือนที่น่ากลัวว่าเทคโนโลยีแห่งสงครามเย็นพร้อมจะกลายเป็นหายนะได้ทุกเมื่อ แต่ดูเหมือนเหตุการณ์นี้จะไม่ใช่เครื่องเตือนใจอะไรเลยให้กับกองทัพรัสเซีย เพราะในอีก แปด ปีต่อมา โศกนาฏกรรมที่แย่ไม่แพ้กันก็ได้เกิดขึ้น เรือดำน้ำแบบโจมตีพลังงานนิวเคลียร์ เค หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เนปราชั้นอากูล่า เป็นสัญลักษณ์ของความบกพร่องทางเศรษฐกิจรัสเซียแน่ๆ มันเริ่มก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม แต่ถูกหยุดชะงักไปหลายปี หลังจากการล่มสลายของโซเวียต จนกลายเป็นเรือผีดิบที่จอดอยู่ในอู่ต่อเรือ แต่ว่าชีวิตใหม่ของเนปราก็ได้เกิดขึ้นที่อินเดีย ที่อินเดียเนี่ยเข้ามาช่วย ขอที่จะเช่าเรือลำนี้ไปเป็นเวลา สิบ ปี ด้วยเงินทุนถึง หกร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์สหรัฐ เงินก้อนนี้ทำให้โรงต่อเรือรัสเซียกลับมามีชีวิตอีกครั้ง แต่การเร่งรัดทำงานเพื่อส่งมอบเรือตามกำหนด ก็ทำให้เกิดข้อบกพร่องที่แก้ไขไม่ทัน ในขณะที่ลูกค้าอย่างอินเดียเนี่ยติดต่อมาขอซื้อเรือดำน้ำนี้แล้ว รัสเซียจึงจำเป็นที่จะต้องเร่งผลิตขึ้นมาเพื่อส่งมอบให้กับอินเดีย วันที่ แปด พฤศจิกายน ปี สองพันแปด เนปราออกทดสอบเรือครั้งแรกในทะเลญี่ปุ่น ระหว่างการดำดิ่งสู่ห้วงทะเลลึก รู้สึกว่าจะประมาณ สามร้อย ฟุต ก็เท่ากับ หนึ่งร้อย เมตร ระบบดับเพลิงอัตโนมัติ แอล โอ เค เอช ซึ่งเป็นระบบใหม่ที่ติดตั้งบนเรือลำนี้ทำงานผิดพลาด โดยว่าเกิดขึ้นแบบไม่มีคำเตือนล่วงหน้าเลย ระบบดับเพลิงมีปัญหา ไม่ใช่เพราะว่าไฟไหม้แล้วมันไม่ทำงานนะ แต่มันทำงานก่อนที่จะมีไฟไหม้ ตามรายงานเนี่ยมันไม่มีเพลิงลุกท่วมในเรือดำน้ำ แต่ว่าก๊าซที่ถูกปล่อยออกมาเนี่ยซึ่งเป็นก๊าซพิษที่รัสเซียเรียกว่าคราดอน ก๊าซนี้ถูกออกแบบมาเพื่อดับไฟอย่างรวดเร็ว แต่เมื่อมันถูกปล่อยออกมาในห้องที่มีคนอยู่อย่างหนาแน่น มันจะกลายเป็นสารพิษทันที ลูกเรือหลายคนที่กำลังนอนหลับอยู่ ก็คาดไม่ถึงถึงเหตุการณ์นี้เลย ทำให้ไม่มีเวลาสวมหน้ากากออกซิเจนทันเวลา เหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิต ยี่สิบ คน ด้วยอาการหายใจไม่ออก โดยส่วนใหญ่แล้วเป็นพลเรือน ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอู่ต่อเรือและวิศวกรที่เข้ามาทดสอบเรือ แล้วก็ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสอีก สี่สิบเอ็ด คน ซึ่งหลายคนมีอาการปอดถูกทำลายจากความเย็นจัดของก๊าซ ไม่มีเพลิงไหม้แท้ๆ แต่ระบบมันผิดพลาดไง ปล่อยก๊าซดับไฟออกมาในขณะที่คนยังหลับอยู่ ก็เลยกลายเป็นโศกนาฏกรรม แต่โชคยังดีที่เครื่องยนต์เนี่ยมันไม่ได้เสียหาย ก็เลยสามารถนำเรือขึ้นสู่ผิวน้ำและได้รับการช่วยเหลือในลำดับต่อไปได้ ในตอนแรกเนี่ยกองทัพเรือรัสเซียโทษนายทหารสัญญาจ้างที่ชื่อว่าดิมิทรีโกลบอฟ โดยอ้างว่าเขาเล่นกับระบบเพราะคิดว่ามันไม่ได้ทำงาน แต่ในภายหลังศาลได้ตัดสินว่าโกลบอฟและผู้บังคับการเรือเนี่ยไม่ได้มีความผิดอะไร เพราะว่าไม่มีหลักฐานว่าเขาไปยุ่งกับระบบ เพราะฉะนั้นแล้วคงไม่ต้องคิดเลยว่ามันก็คงเป็นความล้มเหลวจากระบบดับเพลิงเองนั่นแหละ มันคือผลมาจากการควบคุมคุณภาพที่หละหลวมในช่วงการก่อสร้างและการปรับปรุง เรือในป้าเนี่ยถูกซ่อมแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีก ความผิดพลาดไม่ได้อยู่ที่ลูกเรือเลย แต่มันเป็นเพราะระบบและวัสดุที่ถูกผลิตมาอย่างรีบร้อนในยุคที่รัสเซียเนี่ยขาดแคลนเงิน แต่สุดท้ายแล้วเนปราก็ถูกซ่อมแซมแล้วก็ถูกส่งต่อไปให้อินเดีย อินเดียว่าไม่เป็นอะไรซ่อมกลับมาให้มันใช้งานได้ก็พอ แม้ว่าท้ายที่สุดแล้วเรือเนปราจะถูกทำให้มันกลับมาสมบูรณ์ได้และถูกส่งต่อ แต่ก็อดพูดไม่ได้เลยว่ารัสเซียเนี่ยเกิดความอับอายต่อหน้าลูกค้า อย่างไม่มีอะไรแก้ตัวเลย แต่ทุกคนอย่าเพิ่งคิดว่ามันจบ มันยังมีครั้งต่อมาอีก โศกนาฏกรรมครั้งที่สามเกิดขึ้นในปี สองพันสิบเก้า เรือดำน้ำ เอ เอส สามสิบเอ็ด หรือที่เรียกกันในชื่อเล่นว่าโรซาริก มันไม่ใช่แค่เรือดำน้ำโจมตีธรรมดานะ แต่มันคือเรือรบสุดยอดที่ออกแบบมาเพื่อปฏิบัติการในภารกิจความลึกที่เรือทั่วไปเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงได้ โรชาลิกคือเรือวิจัยที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อภารกิจที่ลึกที่สุด เช่นการรวบรวมข้อมูล สำรวจพื้นทะเล และที่สำคัญที่สุดก็คือตัดสายเคเบิลใต้น้ำ ซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ของการสื่อสารและอินเทอร์เน็ตทั่วโลก การก่อสร้างเรือลำนี้มันเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด แน่นอนมันคือยุคของโซเวียต แต่ว่าถูกระงับไปหลายปีในช่วงที่เรารู้กันก็คือช่วงที่รัสเซียเกิดวิกฤตเศรษฐกิจ ก่อนที่มันจะกลับเข้ามาประจำการในปี สองพันสาม ด้วยการออกแบบที่พิเศษและวัสดุที่ทนทานต่อแรงดันสูงมาก โรชาลิกได้ชื่อว่าเป็นเรือที่เงียบที่สุดและดำได้ลึกที่สุดในกองทัพเรือรัสเซีย มันเป็นสัญลักษณ์ของความสามารถทางเทคนิคที่รัสเซียยังคงภาคภูมิใจและรักษาไว้ได้ แม้ว่าประสบปัญหาทางด้านเศรษฐกิจ แต่พวกเขาก็ยังสร้างมันออกมาได้อย่างภาคภูมิ แต่ทว่าในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ปี สองพันสิบเก้า ขณะที่โรชาลิกกำลังปฏิบัติภารกิจสำรวจใต้ทะเลแบเรน ใกล้กับชายฝั่งประเทศนอร์เวย์ โศกนาฏกรรมก็เกิดขึ้นอีกครั้ง ไฟไหม้ได้เกิดขึ้นในช่องแบตเตอรี่ของเรือดำน้ำ ซึ่งเป็นบริเวณที่อันตรายอย่างมาก การเกิดไฟไหม้ใต้น้ำในความลึกกว่า สามร้อย เมตร คือสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดที่ลูกเรือทุกคนหวาดกลัว ลูกเรือผู้กล้าหาญทั้ง สิบสี่ คน ซึ่งรวมถึงกัปตันเรือด้วย ได้พยายามควบคุมไฟนานกว่า สี่สิบ นาที ในสภาพแวดล้อมที่จำกัดและเต็มไปด้วยควันพิษ แต่สุดท้ายแล้วสุดจะยื้อ โศกนาฏกรรมนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า สิบสี่ คน มีรายงานว่านายทหารระดับสูงหลายคนเลย พยายามที่จะสละชีวิตตัวเองเพื่อปิดห้องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ เพื่อไม่ให้ไฟลุกลามเข้าไปในห้องนั้น ป้องกันการระเบิดของนิวเคลียร์ ซึ่งถ้ามันระเบิดจริงๆเนี่ย ทะเลแถวนั้นอาจจะชิบหายได้เลย จากการที่สารปนเปื้อนจากนิวเคลียร์เนี่ยไหลลงสู่ทะเล แต่เมื่อเกิดเหตุแบบนี้เช่นเดียวกันกับโศกนาฏกรรมเคิร์สในปี สองพัน รัฐบาลรัสเซียยังคงรักษาความเงียบไว้ในช่วงแรก พวกเขาไม่แจ้งนานาชาติถึงขอบเขตภัยพิบัติทันที แต่ข้อมูลเนี่ยรั่วไหลออกมาก่อนที่เขาจะควบคุมได้ มีรายงานว่าลูกเรือบางส่วนที่รอดชีวิตมาได้เนี่ยถูกนำกลับฐานทัพไปอย่างลับๆโดยที่ไม่มีใครรู้ แต่ผู้สื่อข่าวรู้ และเรื่องนี้ก็ถูกไหลไปทางฝั่งโลกตะวันตก และก็ถูกตีพิมพ์ออกไปทั่วโลก ถึงภัยพิบัติที่เกิดขึ้น และรัสเซียแม้ว่าจะไม่ได้ออกมายอมรับแบบจริงจัง แต่ก็ไม่เคยปฏิเสธว่าเรือลำนี้ไม่เคยประสบอุบัติเหตุอะไร แต่ณปัจจุบันรัสเซียก็พยายามที่จะพัฒนาและปรับปรุงกองทัพเรือของตัวเองอยู่เสมอ ทุกวันนี้กองเรือดำน้ำของรัสเซียเนี่ยยังคงเป็นกองเรือที่ใหญ่ที่สุดรองจากสหรัฐอเมริกา และพวกเขายังคงปฏิบัติการอย่างเข้มข้นในมหาสมุทรทั่วโลก โดยเฉพาะในแถบทะเลอาร์กติกและแอตแลนติกเหนือ ซึ่งยังมีเรือดำน้ำส่วนใหญ่ที่ ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ยุคสงครามเย็น ก็ยังคงใช้งานอยู่ในกองทัพเรือรัสเซียมาจนถึงปัจจุบัน และถ้าตราบใดที่ปัญหาพื้นฐานอย่างการบำรุงรักษา และการควบคุมคุณภาพยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างโปร่งใส ยังไงซะภัยพิบัติใต้น้ำของรัสเซียก็อาจจะยังเป็นความเสี่ยงที่ไม่สามารถหันหน้าหนีได้ เพราะในน้ำลึกนั้นไม่มีพรมแดน และถ้าเกิดว่าหายนะเลวร้ายที่สุด อย่างเรือดำน้ำนิวเคลียร์เกิดระเบิดกลางท้องทะเล มันจะกลายเป็นโคตรหายนะที่คนทั้งโลกต้องพบเจอเลย และมันจะไม่มีใครได้รับชัยชนะ